ช่วงที่ สอง ของรายการ SET Navigator นะครับ วันนี้เรามาดูกันต่อครับกับมุมมองของผู้จัดการกองทุนจากมุมมองของบลจ.กันบ้าง ว่าจะมีคำแนะนำยังไงนะครับ ถึงการลงทุนในช่วงนี้มาพูดคุยกันกับคุณกุลฉัตร จันทวิมลนะครับ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส สายงานพัฒนาธุรกิจนะครับ จากบลจ. ยู โอ บี ประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่มนต์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังแล้วนะครับ ชวนมาดู outlook ครึ่งปีหลังของบลจ. ยู โอ บี กันหน่อยครับว่าสถานการณ์การลงทุนตอนนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องจับตาบ้าง แล้วก็เรามีมุมมองต่อเศรษฐกิจนะครับ การลงทุนในช่วงต่อจากนี้ยังไงครับ
ครับ อย่างแรกผมว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงกันนะครับ เรื่องสดๆร้อนๆเรื่อง tariff นะครับ ยู เอส tariff นะครับ การขึ้นภาษีนำเข้านะครับ ซึ่งก็คงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาจะมีการยืดนะครับ deadline จาก วันวันนี้นะครับ เก้า กรกฎาคมไปถึง หนึ่ง สิงหานะครับ ตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่ายังต้อง work ต่อในแง่ของ พยายามเจรจานะครับ พยายามคุยกันนะครับ เพื่อให้ตัวภาษีฐานภาษีที่จะ นำเข้าเนี่ยนะครับ ปรับลดลงได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของในประเทศไทยเองนะครับ หรือว่าของเพื่อนบ้านนะครับ ของคู่ค้าเรานะครับ รอบๆตัวเรานะครับ เราก็ยังมีปัจจัย หัวข้ออื่นๆอีกที่เขาจะมีการปรับเพิ่มขึ้น เช่น เมื่อเมื่อเช้าเราเพิ่งเรื่องของ copper นะครับก็เพิ่งมีการประกาศขึ้นมา
ครับ
ซึ่งก็จะมี topic ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราอาจจะต้อง ตามอัปเดตนะครับสถานการณ์อยู่เรื่อยๆครับผม
ครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับ บลจ. ยู โอ บี มีมุมมองต่อเศรษฐกิจโลกนะครับ เศรษฐกิจไทยรวมไปถึงแนวโน้มการลงทุนยังไงครับ
ครับ ก็ด้วยปัจจัยตรงนี้นะครับ บวกกับปัจจัยที่เราเห็นในแง่ของการขัดแย้ง ระหว่างภูมิภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ในแง่ของ เงินเฟ้อนะครับ เราก็ยังมองว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในแง่ของภาพรวมของเศรษฐกิจในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ หรือเศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยเรามองว่า ปัจจัยรุมเร้าเชิงลบมีค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นการขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมีการขยายตัวแบบน้อยลงนะครับ หรือว่าชะลอตัวลงในช่วงครึ่งปีหลังถ้าเปรียบเทียบกับช่วงครึ่งปีแรกครับผม
ครับ ไปดูธีมการลงทุนที่น่าสนใจบ้างครับ แล้วสินทรัพย์ไหนนะครับจะเป็นโอกาสการลงทุนในช่วงต่อจากนี้ครับ
ครับ เราเองก็ยังไม่สิ้นหวังนะครับ สมมติว่าเราเองมองว่ามีปัจจัยในตลาดที่ไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่เราต้องปรับคือเราอาจจะต้องปรับการลงทุนเพื่อให้พร้อมกับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราเชื่อว่าความความผันผวนเนี่ยน่าจะเกิดกับเราในช่วงครึ่งปีหลังของทั้งปี อาจจะต่อเนื่องเป็นต้นปีหน้าเลยด้วยซ้ำฉะนั้นการเลือกลงทุนใน
ครับ
สินทรัพย์ที่มีคุณภาพนะครับบริษัทที่มีคุณภาพไม่ว่าจะลงในแง่ของการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเน้นคุณภาพเนี่ยบริษัทเหล่านั้นก็จะมีความทนทานในการทำธุรกิจมีอัตราการกำไรที่ที่ดีถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนนะครับในแง่ของฝั่งหุ้นนะครับเราก็ยังเน้นหุ้นกลุ่มที่มีกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับมีอัตราการโตครับการทำกำไรนะครับทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวก็อาจจะเน้นกลุ่มที่บริษัทที่ใหญ่หน่อยนะครับบริษัท tech หรือบริษัทที่มี cash flow ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เน้นอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการกระจายนะครับกระจายภูมิภาคมี ยู เอส ยุโรปนะครับนะครับแล้วก็มีในเอเชียอีก emerging market เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอันนี้คือฝั่งของหุ้นนะครับโดยฝั่งของตราสารหนี้ก็คงอาจจะต้องกระจายการลงทุนเป็นตราสารหนี้ที่เป็น ไอ จี นะครับรวมถึงพันธบัตรรัฐบาลต่างประเทศ ด้วยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับเราเองเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังของเราเนี่ยเราแนะนำการจัดพอร์ตแบบผสม
ครับ
นะครับก็คือมีทั้งตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับแล้วก็ตราสารทุนหรือหุ้นต่างประเทศด้วยนะครับโดยที่กระจายไปในการลงทุนหลายๆอย่างหลายๆประเทศนะครับเพราะว่าเราเองไม่รู้ว่า ว่าจะมีวิกฤตเกิดตรงไหนฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ครับแล้วมุมมองต่อเศรษฐกิจไทยล่ะครับตอนนี้เรา เอ่อมีความกังวลหรือว่ามีความเป็นห่วงเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้บรรดานักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์หลายสำนักก็ออกมาปรับลดประมาณการการเติบโตของเศรษฐกิจไทยลงมาพร้อมกันนี้หุ้นไทยก็ปรับตัวลงมาด้วยนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่รออยู่อย่างเช่นเรื่องของสงครามการค้าที่ตอนนี้ไทยก็ยังถือว่าช้าอยู่นะครับยังไม่สามารถเจรจาปิดดีลทางการค้ากันได้มีความเสี่ยงจะถูกขึ้นภาษีสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทางบลจ. ยู โอ บี มีคำแนะนำต่อนักลงทุนยังไงครับ
ครับก็ด้วยด้วยการปรับฐานนะครับของของหุ้นไทยนะครับเอ่อแล้วก็ดูในแง่ของ valuation นะครับถ้าเปรียบเทียบย้อนหลังห้าปีหรือมากกว่านั้นเนี่ยเรายังมองว่าในระดับปัจจุบันเนี่ยระดับที่ไม่แพง
ครับ
นะครับในแง่ของมุมมองของของของการลงทุนสำหรับเอ่อหุ้นไทยของเราเนี่ยเรายังมุมมองเป็นปานกลางหรือ neutral นะครับไม่รีบซื้อนะครับรอจังหวะการเข้าลงทุนถ้าสมมุติว่ามีการเอ่อช็อคจาก external factor ขึ้นมาเนี่ยนะครับดัชนีมีการย่อตัวไประดับพันต้นๆเนี่ยเราอาจจะเป็นจังหวะที่เราเข้าไปสะสมเพิ่มนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกอีกคำแนะนำหนึ่งนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเองอาจจะรอปัจจัยบวกที่จะมา support ในแง่ของดัชนีให้หุ้นไทยปรับเพิ่มขึ้นไปได้ทั้งในแง่ของนโยบายภาครัฐนะครับถึงทั้งในแง่ของการเจรจาที่ดีขึ้นนะครับก็คงต้องติดตามกันอย่างอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับบ้านเราครับผม
ครับคำแนะนำต่อตลาดหุ้นไทยตอนนี้เป็นยังไงครับเพราะว่าหลายคนเริ่มมีคำแนะนำเนี่ยว่าจะเข้าไปเก็บเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมหุ้นไทยแล้วนะครับเรา
ครับ
เอ่อมองหุ้นไทยตอนนี้ที่บอกน่าสนใจลงมาราคาถูกแล้วเนี่ยก็สามารถเพิ่มน้ำหนักในช่วงนี้ได้ไหมครับ
ครับ เราเราใช้คำว่าทยอยสะสมนะครับ
ครับ
อาจจะไม่มีการรีบไล่ไล่ราคานะครับ แล้วก็เรามองว่าระดับที่ประมาณเอ่อเลเวลระดับ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เอ่อระดับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ต้นๆเนี่ยน่าจะเป็นระดับที่สามารถที่จะปรับเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยยังรอปัจจัยบวก ฉะนั้นอาจจะต้องเน้นการลงทุนระยะยาวเพิ่มขึ้นไปหน่อยนะครับ แล้วก็ในกลุ่มที่ลงทุนเนี่ยอาจจะเน้นกลุ่มที่เอ่อมีเอ่อ cap เอ่อ market cap ที่ใหญ่หน่อยอาจจะเป็น big cap เป็นหลักนะครับ อันนั้นคือนโยบายคำแนะนำแรกในช่วงไตรมาสสามที่จะถึงนี้ครับผม
ครับงั้นไปดูต่อนะครับเรื่องการลงทุนในระยะกลางระยะยาวกันบ้างครับว่าถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับในประเด็นเรื่องต่างๆจะมีโอกาสคลี่คลายไปในทิศทางไหนบ้างโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของสงครามการค้าการประกาศขึ้นภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับทาง
ครับ
ยู โอ บี มองยังไงบ้างครับมีโอกาสที่จะเจรจาเกิดขึ้นได้ดีไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้น่าจะสร้างความปั่นป่วนแล้วก็ผันผวนอย่างมากอย่างนี้เหมือนพูดไปไว้ในช่วงแรกครับ
ครับ ครับเอ่อเอ่อยังไงต้อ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 งดูเรื่องผลการเจรจานะครับ แต่ว่าอยากจะอยากจะเสริมข้อมูลให้ดูนิดนึงว่าเราเองเนี่ยเรามีความเชื่อว่าเอ่อจุดพีคหรือว่าจุดที่มันแย่ที่สุดแล้วเนี่ยมันผ่านไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
เราดู reaction นะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็ได้ครับ ตลาดหุ้นมีการย่อลงนะครับ แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในในบ้านในในในเดี๋ยวดูตลาดในภูมิภาคของเราณตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีติดตัวแดงนะครับ แต่ก็เป็นตัวแดงติดลบที่ไม่เยอะเลยนะครับ ฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตั้งที่เราเห็นในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาที่ลงไปค่อนข้างเยอะย้อนกลับไปลงไปมากเกือบเท่าตอนโควิดเนี่ย
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามาดูในช่วง สองสาม วันเนี่ยผลกระทบมีน้อยมากๆนะครับ เราเชื่อว่าท่าทีของสหรัฐอาจจะยังดูดูตัวเลขเยอะอยู่ แต่ว่าเขามีท่าทีที่จะเปิดการเจรจามากขึ้นนะครับ
ครับ
ฉะนั้นในแง่ของการคาดการณ์ของเราเนี่ยเราเชื่อว่าผลเราเชื่อว่าเรื่องร้ายๆมากๆเนี่ยมันผ่านไปหมดแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ผลลัพธ์แล้วว่าเราจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ แล้วตลาดเองดูเหมือนว่าไม่ตกใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดในเอเชียนะครับ ตลาดของอเมริกาเมื่อคืนนี้ หรือถ้าดู future ตอนนี้เนี่ย future เองเนี่ย future ของตลาดอเมริกาเองก็ไม่แย่นะครับ น่าจะเป็นตัวเขียวด้วยซ้ำ แล้วก็ดัชนีความผันผวนที่เราเห็น วิกซ์ Index เนี่ย
ครับ
ก็ปรับลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นในแง่ของความเสี่ยงเองเนี่ยเราเชื่อว่านักลงทุนอาจจะยังไม่ได้ตกใจในในในตรงนี้มากนะครับ แต่อาจจะต้องดูผลกระทบว่าถ้าเกิดผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมันจะกระทบกับ sector ไหนเป็นพิเศษนะครับ ผู้ประกอบการจะเป็นยังไงกันต่อไปครับผม
ครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของนโยบายการเงินครับเพราะว่าปีนี้ตลาดคาดหวังว่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยอย่างน้อยก็สัก สองถึงสาม ครั้งนะครับการลดดอกเบี้ยแนวโน้มต่อไปเป็นยังไงครับ
ครับผมว่าทั้งธนาคารกลางของประเทศไทย หรือธนาคารหลักๆ เช่นทางอเมริกาทางเฟดเองเนี่ยนะครับคงต้องรอดูสัญญาณเงินเฟ้อในไตรมาสสามนะครับเพราะว่าสัญญาณเงินเฟ้อในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงนะครับแต่ไตรมาสสามน่าจะเห็นอัตราเงินเฟ้อที่สะท้อนความเป็นจริงมากขึ้นนะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์ของการ
ครับ
ภาษี tariff ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมี action นะครับในแง่ของการลดดอกเบี้ยเพื่อ support ภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าธนาคารทั้งสองเองที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับมีความพร้อมนะครับในการลดดอกเบี้ยแต่ว่าขอให้ดูเศรษภาพรวมของตัวเลขภาพรวมของเศรษฐกิจอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไขมีการ support ตรงไหนนะครับเราเชื่อว่าอาจจะเห็น action ได้ในไม่ช้าในไตรมาสสามครับผม
ครับ แล้วก็ที่บอกแนะนำนะครับ สัดส่วนการลงทุนครับ ตอนนี้มีพอร์ตโมเดลเป็นยังไงนะครับ สินทรัพย์ประเภทไหนควรจะมีสัดส่วนเท่าไหร่อยู่ในพอร์ตครับ
ครับสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นสัดส่วนการลงทุนในหุ้นนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สัดส่วนการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยประมาณ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สัดส่วนที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นการลงทุนทางเลือกนะครับเอ่อ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสัดส่วนการลงทุนในทางเลือกเช่นทองคำนะครับเช่นเอ่อกองทุนที่มีนโยบายเป็น absolute return นะครับรวมถึงบางคนนักลงทุนรายใหญ่พิเศษหรือว่านักลงทุนที่เป็นนักลงทุนสถาบันเนี่ยเราก็ที่สามารถเข้าใจการลงทุนได้มากขึ้นนะครับเราก็สามารถแนะนำการลงทุนที่เป็น private asset เพิ่มเติมให้ใน portfolio ได้ครับ
ครับ ข้อดีของการลงทุนใน private access เอ่อ asset เนี่ยเป็นยังไงฮะทำไมนักลงทุนถ้าหากว่ามีมี
ครับ
wealth เพียงพอเนี่ยถึงควรจะพิจารณาเข้าไปลงทุนใน private asset เพิ่มครับ
ครับในแง่ของ private asset เนี่ยนะครับความจริงแล้วเนี่ยนักลงทุนสถาบันเนี่ยลงมาหลายสิบปีแล้วผมว่าน่าจะเกินยี่สิบปีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับมีการปรับฟีเจอร์การลงทุนให้สามารถนักลงทุนบุคคลสามารถเข้าไปถึงได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ลงทุนระยะยาวนะครับถามว่าข้อดีของมันก็คือมันมีความผันเนื่องจากในแง่ของการ
ครับ ครับ
mark to market อาจจะไม่ได้เป็นรายวันเหมือนกองปกติที่เราสนใจที่เราลงทุนไปเป็น mark to market รายเดือนรายไตรมาสฉะนั้นความผันผวนของราคาเนี่ยจะไม่เยอะเพราะว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ private equity private credit จะเป็นการเน้นลงทุนที่ที่เน้นเอ่อ long term investment นะครับแล้วก็ไม่เป็นการเน้นลงทุนที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ
ครับ
cycle สั้นๆของของธุรกิจนะครับมองเป็น cycle ยาว turn around ธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นการปล่อยกู้ private credit นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งจะไม่ได้เหมือนกับ traditional
ครับ
การลงทุนที่เราเราคุ้นชินกันนะครับแต่ว่าพอจัดสรรจัดสรรปัดสรรจัดสรรเข้ามาในในใน portfolio เนี่ยน่าจะทำให้ portfolio โดยรวมเนี่ยมีความผันผวนที่ต่ำลง ในทางกลับกันนะครับถ้าตลาด
ครับ
ตลาดหุ้นนะครับตลาด Public Market มีความผันผวนสูงเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นช่วยลดความผันผวนของ portfolio ได้ครับผม
ครับ ปกติแล้วความเสี่ยงของการลงทุนกับ private asset นะครับ มันมีความเสี่ยงมากกว่าน้อยกว่าการลงทุนใน สินทรัพย์ทั่วไปที่เราสามารถลงทุนกันผ่านกองทุนรวมหรือว่าผ่านตลาดหลักทรัพย์ได้ยังไงบ้างครับ
เอ่อความเสี่ยงแรกคือเรื่องสภาพคล่องนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราเน้นลงทุนระยะยาว ถ้าไปดูเวอร์ชันเก่าๆ วินเทจเก่าๆเนี่ยสภาพคล่องอาจจะล็อก สิบ ปี
อืม
นะครับ ไม่มีสภาพคล่อง สิบ ปี สิบห้า ปี แต่ว่าด้วยด้วยด้วยเมื่อกี้อย่างที่มีการปรับ structure ออกมาใหม่เนี่ยสภาพคล่องก็สามารถมีให้ได้บ้างนะครับ อาจจะเป็นรายไตรมาสรายเดือนนะครับ หรือว่าราย หก เดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในความเสี่ยงนะที่ผมมองว่านักลงทุนต้องรับทราบนะครับในแง่ของสภาพคล่อง
ครับ
ฉะนั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสินทรัพย์ประเภท private asset เป็นการลงทุนระยะยาวอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจก่อนการลงทุนได้ รับความเสี่ยงตรงนี้ได้เนี่ยในแง่ในแง่ของสภาพคล่องเนี่ยก็น่าจะสามารถปิดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็การเลือกลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น private credit private equity หรือ private infrastructure เนี่ยก็จะมี character ที่ต่างกันนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะเน้นลงทุนระยะยาวนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็ปรึกษาแล้วก็มีการจัดสัดส่วนที่ที่ที่ถูกต้องตามความเสี่ยงของเราเองครับผม
ครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งสินทรัพย์นะครับ อย่างเรื่องของตราสารหนี้บ้างครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นมีหลาย
ครับ
ๆ บลจ.นะครับ มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ตราสารหนี้ แต่เป็นการลงทุนในสกุลเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งอย่างบลจ.
ครับ
ยู โอ บี ก็มีเช่นกันนะครับ ตราสารหนี้ในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ข้อดีของการลงทุนในตราสารหนี้ในรูปของสกุลเงินต่างประเทศเนี่ย แตกต่างกับการลงทุนในตราสารหนี้ในรูปของเงินบาทยังไงครับ
ครับย้อนกลับไปเรื่องเดิมครับ เรามองว่าตลาดมีความผันผวนอย่างช่วงหกเดือนข้างหน้า ฉะนั้น
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราควรต้องทำคือการกระจายการลงทุน เมื่อกี้มีเกริ่นไปแล้ว การกระจายการลงทุนในภูมิภาคต่างๆ อเมริกายุโรป หรือว่าใน emerging market บ้าง อีกส่วนหนึ่งที่เราทำได้ในแง่ของการกระจายการลงทุนก็คือการกระจายการลงทุนออกจากค่าเงินบาท
ครับ
ผมว่าพอร์ตนักลงทุนในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเงินบาททั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นถ้าเรามีการ diversify กระจายการลงทุนแบ่งบางส่วน แบ่งไทยบาทบางส่วนมาเป็นสกุลอื่นนะครับ สกุลดอลลาร์เป็นสกุลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทุกคนใช้ดอลลาร์ในการค้าขาย
ครับ
ฉะนั้น การกระจายไปในสกุลดอลลาร์ก็จะเป็นหนึ่งในการ diversify นะครับ แล้วก็จะเป็นการลงลงลงทุนในกองทุนดอลลาร์ที่มีเป็น lock term หรือที่เราคุ้นชินกันก็คือ term fund หรือจะเป็นกองทุนดอลลาร์ที่เป็น open end นะครับ สามารถถ่ายถอนได้ทุกวันก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการจัดพอร์ต แต่อย่างไรอย่างไรก็ตามเนี่ยการ diversify ในแง่ของสกุลเงินก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเงินบาทเกิดจับพลัดจับผลูอ่อนไปมากๆนะครับ
ครับ
ตรงนี้มันก็จะเป็นทำช่วยสิ่งหนึ่งที่พยุงให้ portfolio ทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับไม่ได้ปรับลงไปเยอะนะครับ จะเป็นตัวลดทอนความผันผวนลงได้ครับผม
ครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ ขอ top pick หน่อยครับว่าบรรดากองทุนที่เราแนะนำนะครับ ทั้งประเภทลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ลงทุนในตราสารหนี้นะครับ ทั้งสกุลเงินบาท สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ หรือแม้แต่ private asset private equity เนี่ยนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดนักลงทุนอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมครับ มีกองทุนไหนบ้างที่เป็น top pick จากบลจ. ยู โอ บี ครับ
ครับในส่วนข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์เรานะครับเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเป็นกองลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยณปัจจุบันเราแนะนำหุ้นกองทุน ยู จี ดี นะครับ United Global Duration นะครับ เพราะว่าเรามองว่า เน้นคุณภาพบริษัทที่มีคุณภาพบริษัทที่มีความหวั่นหวั่นหวั่นไหวน้อยต่อภาวะเศรษฐกิจผันผวนเราเชื่อว่า
ครับ
durable enterprise น่าจะเหมาะสม นะครับในส่วนของตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยเป็น ยู จี ไอ เอส นะครับเราเชื่อว่า กองตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับบริหารโดย พิมโก้นะครับที่มีความ dynamic ในการปรับนะครับหลบหลีกนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างอย่างเชี่ยวชาญนะครับตรงนี้ก็เป็น top pick ในแง่ของตราสารหนี้ต่างประเทศก็คือ ยู จี ไอ เอส นะครับในแง่ของกองทุนดอลลาร์นะครับดอลลาร์เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับ ความ การจัด portfolio เลยถ้าเป็น lock term เรามีตอนนี้มีหกเดือนนะครับคล้ายๆ term fund ที่รับดอลรับรับดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยที่อ้างอิงที่ใกล้เคียงกับดอกเบี้ยดอกเบี้ยของสหรัฐที่ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะเป็นทางเลือกอันนึงนอกเหนือจากกระจาย สกุลเงินไปลงทุนในสกุลเงินที่นอกเหนือจากสกุลบาทแล้วเนี่ยยังมีดอกเบี้ยที่สูงกว่าด้วยซ้ำนะครับหรือถ้าใครอยากจะลงทุนในกองทุนดอลลาร์นะครับที่มีสภาพคล่องสูงนะครับเราก็มีกองทุนชื่อ ยู เอส Daily นะครับท้ายสุดเนี่ยนะครับน้องใหม่ของเราคือตัว private asset เนี่ยนะครับเรากำลัง ไอ พี โอ อยู่จะเป็น private asset ที่เป็น private infrastructure นะครับก็จะเป็นอีกทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เสริมขึ้นมาให้สำหรับการจัดพอร์ตเพื่อให้มีความผันผวนที่ลดลงแล้วก็สร้างโอกาส สร้างผลตอบแทน ในภาวะที่ผันผวนได้ครับผม
ได้ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่มนต์มากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ คุณกุลฉัตร จันทวิมลนะครับ จากบลจ. ยู บี ประเทศไทยครับ ก็แนะนำนะครับ การกระจายความเสี่ยงยังคงเป็นกลยุทธ์ที่มีความสำคัญนะครับ ท่ามกลางภาวะตลาดที่ผันผวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ทางบลจ. ยู โอ บี ก็มองว่ามีโอกาสที่เศรษฐกิจจะผันผวนมากขึ้น จากประเด็นนะครับเรื่องของสงครามการค้าที่ยังไม่สามารถคาดเดาได้อย่างแน่นอน เรื่องของแนวโน้มการใช้นโยบายการเงินก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงมามีมูลค่าที่น่าสนใจแล้ว คำแนะนำก็คือสามารถเข้าไปทยอยสะสมได้ แต่ก็อย่าไล่ราคานะครับ เพราะว่าโอกาสและก็ความเสี่ยงยังคงมีอยู่ แล้วก็มีกองทุนที่แนะนำนะครับ ทั้งกองทุนประเภทหุ้นต่างประเทศ กองทุนตราสารหนี้นะครับ สกุลเงินต่างประเทศ รวมไปถึงสินทรัพย์อย่าง private asset ที่อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงที่ภาวะตลาดกำลังมีความเสี่ยงสูงๆแบบนี้ด้วยครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่มาฝากกันในช่วงของ Fund Expert ครับ